อุ้ย พี่น้องครับพี่น้อง ข้างหลังบ่าวเต๋อนะครับ น้ำตกลงรูนะครับ อยู่ในเขตอุทยานผาแต้ม ตอนนี้มาฮอดแล้วนะครับ พี่น้องครับ ข้างหลังครับข้างหลัง น้ำตกลงรูเห็นไหมครับ มันลงจากรูนะครับ เป็นน้ำตกที่ลงจากรูนะฮะเห็นไหม งามบ่ครับพี่น้องงามบ่ นะครับ อุ้ย สุดยอดอยู่เลยครับบรรยากาศแบบนี้อยากให้พี่น้องมาสัมผัสกันนะครับ มีโอกาสวันใดหยุดนะครับให้พี่น้องเดินทางมาเที่ยวนะครับ น้ำตกลงรูนะฮะ ที่นี่สวยงามมากๆนะครับ อยากให้พี่น้องมาพักผ่อน มาเห็นบรรยากาศที่เป็นธรรมชาตินะครับมาใช้ชีวิต นะครับ ในเวลาที่เป็นวันหยุดหรือว่าเป็นวันที่เราพักผ่อนกันได้ นะครับ น้ำตกลงรูนะฮะโอ้ <laughs> สุดยอดเลยครับพี่น้องเอ้ย งามงามพี่น้องเอ้ยมาให้ได้นะครับเด้อเอาเดี๋ยวบ่าวเต๋อขออนุญาตไปซะก่อนครับปะโลงโปงเปงจ้ว